สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกงส้มค่ะเพื่อนๆ แกงส้มผักกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวเราใส่พริกแกงลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ พอดีพอดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เผ็ด แกงส้มผักกวางตุ้งใส่ปลานิลนะคะเพื่อนๆ ใส่ปลานิล นี่เลยค่ะ ผักที่หั่นไว้ค่ะ ผักก็แพงนะคะเพื่อนๆ ปลานิลที่เราหั่นเอาไว้ค่ะ สอง สองชิ้นพอนะคะ ไม่มีใครกินปลาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสเลยดีกว่าเพื่อนๆ แล้วเราค่อยใส่ผักทีหลังค่ะ เอาเกลือช่วยนะคะเพื่อนๆ ใส่แต่น้ำปลาอย่างเดียวก็จะเป็นน้ำเต็มหม้อนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ นี่เลย ปรุงรสไว้เลยนะคะ แล้วเราจะเติมทีหลังได้ค่ะ เดี๋ยวเราใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักกวางตุ้งนะคะ กำละสิบห้าบาทค่ะ ใส่สองกำเลยเพราะคุณแม่กินผักค่ะเพื่อนๆ ล้างสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทอดปลาหมึกแล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะเพื่อนๆ นี่เลย เราจะทำแบบปลาหมึกหวานๆค่ะ ปลาหมึกแห้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาลงค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาหมึกแล้วก็ทอดหมูแดดเดียวค่ะ แกงคุณแม่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราได้ไปกินด้วยกันค่ะ คุณแม่ยังไม่ได้ตักใส่ชามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทอดปลาหมึกก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวจะทอดหมูก่อน ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่เอาปลาหมึกออกอีกนะคะ มันเยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด เดี๋ยวเราเอาปลาหมึกออกก่อนค่ะ เราจะเอาน้ำมันออกนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำให้เขาหวานค่ะเพื่อนๆ เราก็เอาปลาหมึกลงไปคนค่ะเพื่อนๆ ให้หวานนะคะ นี่เลยเสร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกหวานของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทอดหมูแดดเดียวค่ะเดี๋ยวล้างกระทะแป๊บ เดี๋ยวเรามาทอดหมูแดดเดียวกันค่ะเพื่อนๆ หมูแดดเดียวติดมันนะคะเพื่อนๆน่ากินค่ะ เยอะไปหรือเปล่า พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหมูแดดเดียวทอดค่ะ น่ากินมากๆแล้วนี่ก็ปลาหมึกหวานค่ะเพื่อนๆก็จะมี องุ่นนอกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆล้างสะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักแกงกันเลยค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ อืมผักกวางตุ้ง นี่เลยค่ะแกงส้มผักกวางตุ้งของคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ เตรียมไว้นะคะ ไปกันเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆน่ากินทุกอย่างเลยค่ะปลาหมึกแห้งทำหวานๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็หมูทอดแดดเดียวค่ะ แกงคั่วนะคะแกงคั่วฟักยังเหลือหนึ่งชามค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันเลยค่ะ แกงส้มผักกวางตุ้งแล้วก็มีองุ่นนอกนะคะเพื่อนๆมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ด้วยกันค่ะเพื่อนๆอุ๊ยอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ เอาส้อมมาสองชิ้น แกงคั่วก็ยังเหลือค่ะหนึ่งชามค่ะ อุ่นเรียบร้อย อืม ปลาหมึกหวานค่ะเพื่อนๆอืมอร่อย ใส่น้ำตาล ปลาหมึกทอดกินกับแกงส้มเข้ากันค่ะเพื่อนๆแกงส้มผักกวางตุ้งค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ อืม ยามเช้าลูกจะปริ้นงานนะคะเพื่อนๆปริ้นกระดาษค่ะพิมพ์ชื่อคนนะคะแล้วก็เอามาแปะที่ถุงค่ะเพราะเราขายของออนไลน์นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะตอบลูกค้าค่ะ คุณแม่เขากินข้าวคนเดียวค่ะ พอเขาทำเสร็จเขาก็มากินค่ะเพื่อนๆ อืม อร่อย ปลาหมึก มากินด้วยกันค่ะ หมูแดดเดียวค่ะเพื่อนๆอืมนุ่ม ไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมากิน อร่อยทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ แต่คุณแม่น้ำหนักลดลงอีกแล้วนะคะ เหลือหกสิบเจ็ดค่ะ น้ำหนักยุบ กินข้าวสองมื้อค่ะ เช้าเย็นกลางวันไม่ได้กินค่ะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ขออนุญาตทานข้าวก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมค่ะ